สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปกินส้มตำร้านดังเจ้าดังที่สุดสุดหรือเปล่าไม่รู้แหละแต่ร้านดังที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นชื่อร้านตำกระเทยนะคะเหมยไม่เคยไปกินหรอกจะพาไปว่าบรรยากาศร้านเป็นยังไงอะไรอาหารจริงอร่อยอย่างที่เขาไอ้นี่หรือเปล่าเพราะว่าเท่าที่เหมยดูในพันทิปหรือใน Google หรือดูอะไรมาตำกระเทยเขาก็โอเคนะเป็นร้านที่แบบเหมือน คนไปกินเยอะอะว่าแซ่บอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราจะพาไปกินนะโอเคนะจะพาไปตอนนี้เราอยู่บนรถไงแล้วฝนก็ตกแต่เราไม่รู้ว่าเราจะลงรถได้หรือเปล่า เพราะตอนนี้ฝนตกแรงมาก ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศร้านถ่ายอาหารถ่ายอะไรอย่างเงี้ยให้ดูแล้วกันนะโอเค น้องเดินเข้าไปข้างในแล้วนะคะ อันนี้คือบรรยากาศ ร้านเขา ชิวเดินตามน้องต้นไปละ อันคือผู้ร่วมทีมเรา2 คน
เป็น
ดูต้องอธิบายสิ
หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ่ะ
อันนี้คือเมนูอาหารของเรานะคะ
ดูแค่นี้
มีเยอะมาก
แล้วก็อ่านที่แก
จะดูว่าอะไรคืออะไร
หิวส่งมาให้แม่แล้วแม่มาลงไล่กลุ่มแล้วแม่ก็บอก
เมนูนะคะเมนู โอเค
แปลรู้ก่อน
ทุกคนคะ ตอนนี้เราออเดอร์อาหารไปแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ดูอาหารของเรานะคะลุกนั่งหน้าตาน่ากินมากเลยนะ ให้ดูอาหารเลย
เขาไม่แถมมาให้
ตอนนี้เรานั่งอยู่ในร้านแล้ว แล้วเราก็ออเดอร์อาหารไปแล้วนะคะ เมื่อกี้เราให้ดูอาหารไปแล้ว เดี๋ยวเราว่า หนูตอนนี้คือเราหิวข้าวแล้วอะทุกคนแบบเหมือนรีบโซยกันใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้คือแบบเหมือนกินอย่างเดียวเลย คือกินกินกินอย่างเดียว คือรู้คนหิวแล้วอะนะคะ เดี๋ยวไปขอตัวไปกินก่อนแล้วกันว่าจะบอกว่าเป็นยังไงนะ
อืม ขนาดน้ำจิ้มยังอร่อยเลยอะครับ
ปลาเผานะคะส้มตำแล้วก็ปลาเผา
จิ้มมีเหรอ
อะไรนะต้นบอกว่าไงนะ ขนาดน้ำจิ้ม
ขนาดน้ำจิ้มยังอร่อยเลยสงสัยหิว
อ๋อ ขนาดน้ำจิ้มก็ยังอร่อยเลย น้องต้นบอกนะคะ
กินหัวเข้าใจเหรอ
อันนี้คนขับรถพาเรามากินข้าววันนี้ แล้วก็น้องหมวย
เดี๋ยวจะเสียสละกินกุ้งให้นะ
สั่งเสียสละเลยเหรอ แล้วก็มุกกี้ มุกกี้ มุกกี้ จิงกี้ เหรอ
ใช่ นี่ ปลาไหม
พอแล้ว ผัดไทยนะคะ อืม
พี่หมิวให้เต็ม10
ไปสั่งผัดไทยมา2อันกลัวไม่อิ่ม ว้าว สั่งผัดไทยมา2อันเลยกลัวไม่อิ่ม อันนี้คืออะไรปลาร้าสับ
ปลาร้าบอง
เอาไปแล้วบอง เหมือนหมูปลาร้าอย่างนี้ใช่ไหม โอเค
เสร็จยัง
เขาเขียนว่าปลาร้าบอง
แล้วก็จิ้มจิ้มแล้วก็
จิ้มก่อนนะคะ โอเค อ่ะ
เอาอย่าบอกได้ไหม
น้องหมวยทำวิธีการกินหมูปลาร้าให้กิน อ้าว แล้วออกอ่ะ แล้วมันไม่กินอ่ะ
ว่า น้องคิดว่ามันจะบอกได้ไปถ่ายนะ
อ้าวเหรอ
<laughs> ไปตัดเอานะ <laughs>
เออ ไปตัดเอา เมื่อกี้เขาเป็นเหมือนหมูสามชั้น แล้วเอาไปทอด แล้วก็จิ้มกับปลาร้าสับนะคะ เป็นปลาร้าสับก็น่าจะสุกแล้วอ่ะ เพราะว่า ปลาร้า มันจะหอมๆหน่อยนิดนึง อือหือถ้าสุกแล้วแหละเป็นปลาร้าสุกแล้ว อร่อย
แต่ถ้ามีปลาร้าตัก
ไปกินก่อนนะ เดี๋ยวคนอื่นเขาแย่งกิน <laughs> เดี๋ยวคนอื่นเขาแย่งกินหมด เดี๋ยวไปกินก่อนแล้วกัน คือเราออเดอร์มาครบแล้ว ตอนนี้อาหารเราครบแล้ว เดี๋ยวไปกินก่อนแล้วกัน อร่อยใช้ได้ เดี๋ยวเรากินก่อน ทุกคนคะ หลังจากที่เราไปกินส้มตำมาแล้วนะคะ คือตอนนี้ อาหารเขาอร่อยนะ ใช้ได้ ไม่น่าหรอกคนเยอะ ไม่น่าแบบทุกคนที่มาขอนแก่นเนี่ย เขาจะต้องแบบรู้จักร้านนี้กันอะไรเงี้ย จริงๆเหมือนไม่ได้ค่าพรีเซนเตอร์หรือว่าค่าอะไรนะ แค่เหมือนรู้สึกว่าเหมือนอยากกินส้มตำ แล้วทีนี้น้องก็เลยบอกว่าร้านนี้มันอร่อยนะอะไรเงี้ย เหมือนก็เลยแบบเหมือนพาไปกินร้านนี้ ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอไปด้วยอะไรเงี้ย ไม่ได้ค่าพรีเซนเตอร์นะ ย้ำไม่ได้ค่าพรีเซนเตอร์นะคะ เพราะว่าร้านเนี้ยคนเขามากินเยอะนะ เท่าที่ดูจากอย่างที่บอกเลยว่า ที่ดูจากทาง LINE Google Net อะไรมาเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ร้านนี้เขาก็ดังในระดับหนึ่งนะคะ เราไปกินมาแล้ว <laughs> พุงป่องเลย คือแบบอร่อย อร่อยค่ะใช้ได้ใช้ได้คือร้านนั้นคืออาหารเขาใช้ได้เลยผัดไทยผัดไทยอร่อยมากจริงๆค่ะแนะนำผัดไทยเมนูที่เขาแต่เขาก็เป็น signature ของที่นี่อยู่แล้วแหละคือเขาก็แนะนำผัดไทยที่ร้านนี้อยู่แล้วนะคะคือนี้เรากินอิ่มละเดี๋ยวเราไปทำธุระต่อแล้วเราค่อยเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะโอเคบ๊ายบายนะ